สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ crossover ที่หลายๆ คนกำลังมองหาอยู่นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander นะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 เจ้าของมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์เพียงแค่ 53,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะ และที่สำคัญรถ service ศูนย์ทุกระยะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมถ้าสนใจโทรหาผมได้เลย 0654962939 เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตัวรถคันนี้นะครับผมทุกอย่างเดิมนะครับผมสีเดิมทุกอย่างเดิมเป็นสีเทานะครับร่องรอยการใช้งานอาจจะมีมาบ้างนะครับแต่การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์แน่นอนนะครับผมคันนี้เนี่ย Mitsubishi ก็จะได้เป็น signature ของเขาเลยก็คือดูยังไงก็รู้นะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับไฟหน้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโอ้โหสวยมากดูมีมิติมากๆเลยนะกับล้อนะครับล้อก็ล้อเป็นล้อ standard นะครับเป็น ขอบ 16 ได้ขอบ 16 ด้วยไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเส้นสายของ Mitsubishi ตัว generation ปัจจุบันเนี่ยจะเน้นในเรื่องของเส้นสายนะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตัวนี้เป็น keyless นะครับเป็นตัว GT นะย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นตัว GT ท็อปสุดเลยนี่เข้ามาดูข้างในเบาะหนังไม่มีขาดนะครับคันนี้เบาะหนังไม่มีขาดทุกอย่างเดิมๆเลยเลขไมล์เพียงแค่ 53,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นคันนี้ service ศูนย์ทุกระยะหน้าจอเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานช่วงเทศกาลอยากได้รถดีๆรถสวยๆนะครับประวัติดีๆต้องคันนี้เลยคันนี้ผมการันตีให้เลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันด้านหลังนะครับผมคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยภายในเนี่ยสวยมากๆเบาะหนังเนี่ยแทบไม่มีการใช้งานเลยนะรถปี 2019 มือเดียว 1.5 GT นะครับกับ Mitsubishi Xpander นะครับผมคันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดและอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากได้รถไปใช้งานจริงๆต้องการบรรทุกของหรืออยากให้คนผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายๆแต่อยากมีพื้นที่เก็บสัมภาระตัวนี้เลยครับเจ้าของเดิมได้ติดตั้งมาให้ซึ่งทำให้ รถเนี่ยจากที่ดู มีมิติของเขาอยู่แล้วนะครับกลับเป็นว่ารถดูมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกนะครับผม นี่มีแคดดี้บอยของแคดดี้บอยแข็งแรงนะครับคันนี้แพงอันนี้แพงนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับโทรหาผมได้เลย 0654962939 อ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันด้านท้ายก็ตามสไตล์ Mitsubishi นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Xpander นะครับนี่เปิดฝาท้ายขึ้นมา ภายในเราก็จะได้เห็นเลยนะครับนี่ดูเม็ดอาร์คมาร์ค QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับการันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคันนี้นี่ดูเม็ดอาร์คนะครับสวยจัดเลยเบาะภายในทุกอย่างหัวหมอนมีอยู่ครบนะครับซื้อรถกับเรามั่นใจได้เลยนะว่าตัวรถเนี่ยได้คุณภาพแน่นอนนะครับและที่สำคัญดอกเบี้ยสุด Exclusive เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 509,000 บาทเท่านั้น ย้ำ 509,000 บาทเท่านั้นต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม พอดีรถเพิ่งเข้าใหม่ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ผ่อนเนี่ยเบาๆเลยนะครับ เพียงแค่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 บาท นะครับ 8,500 บาท แต่ท่านได้รถปี 2019 นะครับผมอันนี้ฟรีดาวน์นะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรหาผมได้เลย 065 496 2939 หรือ add ไลน์ผ่าน QR Code นี้ได้เลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ ซื้อรถกับ BT จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ